ได้เวลาทำอาหารนะคะ วันนี้จะแกงฟักทองใส่ไก่บ้าน แต่ว่า พริกแกงโคราชไม่มี ไม่ใช่พริกแกงใต้อันไหน เอา อย่างหอมเลย เอาไก่มาเทแล้วเผ็ดไหมเนี่ยจะเผ็ดเลย ไก่เทเลยลูก เทโบ๊ะไปเลย มาผ่าเรานี่หอม ใส่พริกไปอย่างมาก นี่แหละนี่มันจัดจาน น้องส่งไอ้ฟักทองมาให้ สองลูกพี่ลึก พี่จ้ารึกสีคราม อ่ะรวนไก่พอหอมละพริกเผือกหอมหนูเทน้ำไปนิดเดียวนิดเดียวก่อนนะ พอ พอก่อน นิดนิดนึงหนูฝั่งนี้ฝั่งนี้กระทะ พอโอเค ถ้าคุณเชื่อ ถ้า ฟักทองมันจะเก็บไว้แนวเก็บเม็ดไว้แนว ตากแดดเก็บตากแดดเอาไว้ปลูก <laughs> ไม่ปลูกอีก มันเบาแก๊สให้เจ๊นิดนึงด้วย ขอน้ำทีนี้ ขอน้ำทีนิดนึง เพราะว่าเจ๊จะเทกะทิ ถ้ามันร้อนจัดมันกะทิมันเป็นเม็ดพอ ให้หนูเทกะทิเอง เทที่จะคน เทเลย ก็เดี๋ยวมันเป็นเม็ด ถ้ามันร้อนมากมันจะเป็นเม็ดไม่งาม อ่ะเปิดดิ มันย้องเลยอ่ะ เทเลย กล่องครึ่งก็พอละ อันแรกมีครึ่งกล่อง กินไหม โอ้ยโทษ ไก่มาท้องเลยเด้อ ทองเหลืองดีจริงๆ ขอบคุณพี่ลึกนะพี่เจ้าลึกนะฮะ เผื่อแผ่พี่สาวตลอด อันนี้ตอนหั่นเราก็แช่น้ำเกลือนิดนึง เพราะว่าเรามีเปลือกมันนิดๆหน่อยๆเผื่อก็มันก็เอือก เผื่อมันมีสารพิษเนาะ โอเคเดี๋ยวรอ ระหว่างนี้ฉันจะ ปรุงรสเลย อย่างแรก ใครไม่เคยเห็นก็เห็นซะ จะยังไม่ใส่น้ำปลาจะใส่น้ำปลา ต้องใส่น้ำปลาค่ะถึงจะนัว โอเคหนูเอาน้ำตาลมา ชูรสมา อันนี้อะไรชูรสนะ ชูรส น้ำตาล โอเค พอก่อน รอเดือดแล้วเดี๋ยวชิมแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะเดี๋ยวมาดูนะ มาดูซิ อันนี้เป็นแกงไก่ใส่ฟักทองเด้อไม่ใช่แกงฟักทองใส่ไก่ ฟักทองสุกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่โหระพา กับพริกให้มันมีสีสันใบมะกรูดสีก ใส่ไป สวยงามไหมซูมใกล้ๆเลย ซูมใกล้ๆอ้อมปิดแก๊สให้เจ๊ดิ ตักไว้ใส่บาตร ตักไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ใส่หม้อนี่แหละไปอุ่นจะได้อุ่น ไก่ยังหลายเลย หลวงพ่อ ที่ท่านเคยมาใส่บาตร ที่เคยมาบิณฑบาต ท่านป่วยเด้อ ตักใส่บาตรแบ่งไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็น ของฉันท่านตัว ราดเลย ซับไก่ถูกใจแต่นางเลย ชิ้นน้อยๆชอบ นั่งเลยมานี่ <laughs> กินเลย น้ำเขาก็ได้เลย ขอกระดาษนิดนึงดิ ร้อน ไม่กล้าแทะไก่ เดี๋ยวชิมฟักทองที่มันไหม จะชิมยังไงได้ละมันร้อนอยู่ ไม่ถึงกับว่าไม่มันนะนาง เจ๊ว่าเนื้อมันหยาบเห็นไหมล่ะที่ว่าเจ๊ว่า ฟักทองถ้าจิมันต้องเนื้อละเอียด ถ้าเนื้อเป็นเส้นๆเส้นๆนั่น แสดงว่าไม่มัน เวลาผ่านะ ว่าจะเก็บเม็ดไว้แน่จังหน่อยต้องใช้จะทิ้ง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 นะ <laughs> เอาละ